1 2 3 4 บอกไม่ถึงมี item ให้มาได้มีเชอร์ชิง
มี item นี่หว่า ไอ้จิ๊บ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 มันดูดนิดเดียวไหนเราเน้นดูดกี่เดม
สอง เดียว
รอดูรอบต่อไปเนี่ย
บอกกับพี่โดดเด่นเป็นสง่าราศีจับ
ไอ้ใจ ใจ
ตัวเดิม
November
จ๋า
ใจกูจะบอกเลยนะกูได้เวลาโกยละ
จ๋า อะไรวะ เยอะแล้วเหรอ
ไออยู่ใกล้เอ๊ะกระเป๋าถุงตังค์แม่งอยู่ใกล้กูชิบหาย
เอ้ามึงก็ไปเอาดิเอาตังไง
ไม่ใช่ ไอ้ดิวจะถึงแล้วว่า
เอาไม่เนียนเหรอ พี่ดิวเอาตังค์ดีกว่าพี่เอาตังค์
เนียน
ล้านล้านล้าน
ไป เออนั่นแหละเอาตังค์
โอ้40M แล้ว
โอ้แปลกพี่ทอยครั้งเดียวก็ถึงแล้วพี่ไป
400 400แล้ว
หนึ่งสองสาม
กด 5 ล้านเอ้ยแปลกเองดี <laughs> ป่าผมสมพรป่าใช่ไหมคราวหน้าใครซื้อหวยบอกผมนะ
โอ้โห ก๊อปปี้แคทกันรัวๆเลยสองชื่อขึ้นมาเมื่อกี้
ยูนิคอร์นกับปลาโลมาไอปลาวาฬไปแล้ว โอ้
<laughs> มึงหนีอย่างไวนะ
มีสองเอามีสองอันด้วย
3โอ้โห
มีสามสองอันใช่ไหม
พี่รู้ว่ามันหนีจากไงพี่ มันหนีจากไอ้กระเป๋าข้างหลังพี่
ไหนไปไหนไปไหน
ขบวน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 
เอ้ยมันจะวนแล้วนั่นน่ะ
ขบวน ขบวน สายบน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 มึงขึ้นบนก่อนกูบอกให้ขึ้นบน โอ้ยนะมึงขึ้นบนเมื่อกี้มันจะไปตรงบวกพอดีอ่ะ
หมดแล้ว
ปิ้ง
ไม่ต้องซื้อไปเฮ้อะไป
นี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยเสื้อเยอะแยะเหมาหมดเลยร้านอ่ะ ไปไปไปหมดแล้วไปไปไป
กูโกยอย่างไกลเลย <laughs> อย่างไวเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อันนี้มันคืออะไรนะ
ไม่ ได้
The shop stick from the map อ๋อ เอาว่า โดดเด่นเป็นสง่าราศีจะไปดูก่อน1 2 3
เฮ้ยนี่
5
ได้ของขวัญ
ซื้อ item
ซื้อไอเทม
กดอะไรวะ
ร้านค้า item
ขอดูหน่อยครับ
เนี่ยคือเข้าใกล้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ม่อนน่ะ
ไป
อันนี้
ขอ
ไกลเลย
ขายนี่
ดูก่อนนะครับ
ไปไกลเลยทีนี้
บายเห็นคำว่าบายไหมพี่บายแปลว่าขายเหรอ
มา
ซื้อ ซื้อ ไม่เอาไม่เอา
เน้นดิ่งเน้นดิ่ง
มานี่มากูขอสักอันเผื่อไว้
โอ้โห ไม่เผื่อแล้วอันนี้ไม่เผื่อแล้ว
อันนี้แถวบ้านเรียกเผื่ออะไรเนี่ย
ใช่พี่เผื่อไว้นิดนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ของฟรีอีก
คือเมื่อกี้ก็คือแบบว่าถ้าสมมติมีใครจะมาทำร้ายผมอะพี่คือผมจะป้องกันได้
<coughs> มีอะไรดีบ้างเนี่ยกูเนี่ย
มีพี่กระเป๋าไง
อุ้ยพี่ดิวเหลือแปด
เฮ้ยพี่ item มันเยอะพี่item โอ้โหก็มีประโยชน์เยอะ เผื่อได้ตัวดีพี่
เดี๋ยวนะ
summon monster เฉยๆอันนี้ summon monster
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพลังโจมตี180เดี๋ยวอ่านให้พี่ขึ้นไปก่อนพี่เลื่อนขึ้นไปเดี๋ยวอ่านเอฟเฟกต์ให้โว้ย
อะไรอ่ะ
Attack เฉยๆอะอืมๆๆๆๆขโมยตังค์แล้วกัน
แอคแท็กเฉยๆอะดิ
ไม่เก่ง คือตอนที่โจมตีใช่ป่ะพี่ไอตัวเนี้ยคือมันจะนับพลัง
นี่ๆๆๆๆ
เนี่ยเนี่ย
โจมตีอ่ะรวมทุกตัวฟังดีวะ
ยังไงนะ
คือตอนที่โจมตีบอสตัวเมื่อกี้ไอตัวเนี้ยมันจะนับพลังโจมตีของเพื่อนมารวมที่มันตัวเดียว
อ๋อ อืมๆๆๆส่ง
รวมทั้งตัวมันเองด้วย
อืม
แต่มอนมันไปแล้วมอนมันมาครั้งเดียว
บอสอะนะเดี๋ยวก็มี
ไป
เออ
อีกไม่ใช่เหรอ
3
มันดูเหมือนจะมีอีกนะพี่เท่าที่ดู
ไม่ม
3
หรือไม่มีแล้ว
ี บินไปไหนไม่มี
อืมไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่รู้
ปิดอยู่น่ะ
ไปก่อน
อ่ะ
<laughs> ข้ามอยู่ทางเดียวกันพี่
ให้ดิวไปก่อนไอ้ดิวถึงแล้ว
เออพี่ดิวถึงแล้ว
มีแคดดี้
โอ้ยแค่8แต่พี่ดิวทอยครั้งเดียวถึงแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงดิพี่มีลูกเดียว
ถึงพี่ถึงเชื่อดิถ้าใจเราคิดว่าถึงก็ถึงเลย ไป
6
เออจ้ะ
ถึง
5 ว่ะ
ปึ้ง8อ้าว
อืม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พี่อสังหาหน่อยไหมพี่เผื่อสักหน่อย
เฮ้ย ปลาไข่ปลา
พี่เอาเผื่อ อันนี้น่าจะเป็นอาหารทะเลนะพี่นะ
โอ้
โหพี่ผมว่านี่น่าลงทุนว่ะพี่เหมาเลย
ตัวเหมาดีกว่า
อย่างถูกเลยอะ
เออพี่เหมาเลยพี่รวยอยู่แล้วพี่เหมาหมดไปเลยเออแค่400 กว่าล้านเอง
อย่ายุอย่ายุ
เอ้ยไม่เป็นมันซื้อได้ไม่มันลงทุนไปก่อนเนี่ยมันลงทุนกว่าเพราะราคามันไม่สูงกว่านะพี่ได้ผลกำไรดีมากเลยพี่ตอนนี้
ยึดกิจการไปเลยนั่นแหละ
เออเสร็จกูอะ <laughs> อยู่ก็ชิบหาย
เปลี่ยนชื่อร้านด้วย นี่ยึดทั้งร้านเลยนะ
นี่ไงยึดแล้ว
เออ อยู่ทั้งร้านอะ monopoly ว่ะ monopoly ก็คือตอนนี้พี่สามารถควบคุมมันได้พี่เป็นแบบเหมาแบบเหมาคนเดียวอะ
รวยกันนะ
ไอ้นะรวยว่ะนะมึงรวยกูเยอะเลยนะกูเหลือ 9 ล้านเพื่อน
ทำไม มี36 ล้านเมื่อกี้
ประเด็นคือพี่ดิวเหลือ3นะ
จะถอยได้สามไหมประเด็น
ติดลบหมดเลย
ไอ้นะท่านไหนก็ลบไปข้างบนดีกว่าเออ30เอ้ยไม่รอให้กูพูดหน่อยอะ เป็นรู้ดีอะเราอะไม่นะกริยาหาย
ใครมีน้องเป๋าต้องเก็บมิโกะไว้เนี่ยมิโกะมันจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
ปัดเป่าไอ้นะออกได้ไหม
<laughs>
โอ้ มอยไปอีกแล้ว
ไปแล้ว
ที่โหล พอใจละ
ดิ่งอีกแล้ว1 1 1 1 1 1 1 1เฮ้ย
ไม่มีทางพี่จะบอก
ไม่มีทางว่ะ
เออไม่มีทางไปถึงเส้นชัยคุณเนี่ย
ไปกัน
อย่าอยู่ที่โหลพออย่าอยู่ที่โหลพอใจ
ก็ใช่ไง
มันก็เดินไปแปะกันได้
9 10
เฮ้ยโห
11
โอ้โห
อย่างไกล
อีกนิดนึงก็มาแข่งกันกับพี่แล้วนะ
ไม่ใช่นิดนึงพี่
อืม
บวกเงินดี
ต่าง
เนี่ยมาตรงเนี้ยได้เลยเนี่ย
กว่าใจ
ไม่กูไม่มีตังค์ให้เสียกลัวนี้ <laughs> ดูตังค์กูเสีย9 บาท
โอ้โห
กูท้อแท้
โอ้โห
กูท้อแท้
อุตส่าห์เดินมาอย่าง
กูท้อแท้
คุ้มกับค่าเต่าปะเนี่ย
แม่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ค่าเต่าเท่าไหร่นะ50 ล้าน
น้องบอกว่ามีของที่ให้หนูเองค่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มาสุ่ม 3 ล้าน
เดี๋ยวได้ฟัน ฟันอ่ะมันแปลว่าสิ่งที่ไว้เคี้ยวอาหารไปเพื่อน กูน่าใช่
เครื่องบินไม่เปิด
เครื่องบินไม่เปิดพี่ผมก็โดนเหมือนพี่ตอนแรก
39 26 34โอ้โหกูอยู่ท้ายนี่หว่า
แล้วยังมีน้องเป๋าอยู่ด้วย
ก็
ไม่ไปไหนแล้ว
น่าจะเปลี่ยนตัวแล้วแหละน่าจะเปลี่ยนตัวแล้วแหละ
พี่ข้างหน้าข้างหน้าเออมอนข้างล่างมอนข้างล่าง
อ่า ไม่พี่ลงทุนก่อนเดี๋ยวตังค์หาย
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีตังค์อยู่แล้วผมอะ
ลงทุนก่อนเดี๋ยวมันกินตังค์ไปเรื่อยๆเนี่ย
สุดท้าย
แล้วถ้าสมมติตังค์พี่หมด
มันตกมาอยู่ที่พี่ม่อนได้วะกูอยากรู้
ใครมันกดสุ่มสุ่มมอนสุ่มไอเทม
พี่ผมจะอวยพรให้พี่ดีเวงพี่ ขอให้พี่ได้สี่
ไม่สิพี่ต้องได้สาม
ได้สี่สี่
ไปเลย
สี่
เฮ้ยอย่างแม่น
หนึ่งสอง
สี่
อ่ะ แม่นสามอ่ะ
นี่ไง
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่สี่วะ
อย่างแม่นเลยว่ะ
โหแม่นจัด กูไม่อยู่พอ กูไม่อยู่พอแล้ว
โอ
ไปก่อนนะคะทุก้คน
สองรอบแล้วเนี่ย
อย่าตีกูนะตั้งกูเหลือเก้าบาท
ใจเราอยู่กลางๆเราอยู่กลางๆเราอยู่กลาง
เราไปทางสายการอยู่กับเพื่อน อย่ามาตีกูนะเปลือกเก้าบาท
ๆขออยู่กลางๆพอไม่เอาที่โหลอ่ะ
แล้วเนี่ย
อ้ายดวงมันมาจริง
อ่ะกูขออะไรก็ได้ที่เป็นพี่อยู่อะดวงพี่อยู่แม่งดีไหม
ขอไอ้เข้ขอไอ้เข้เดี๋ยวพาไปติดเลย
ไอ้แค่คืออะไรอะพี่
ๆไอเคมาแน่นอนไอเคนี่โหดกว่าน้องเป๋า
มันคืออะไรอะ
มาแล้ว
ไม่มาว่ะ
อ่ะน้องเป๋าเหมือนเดิมว่ะ
เอาน้องเป๋าว่ะ
ไม่มาไม่มา
ขอให้เป็นน้องเป๋ากับไอ้เคน่าจะหานะ
น้องเป๋าเหมือนเดิม
อืม ไข่เหมือนเดิม
เดิมว่ะ
ไข่เหมือนเดิม
มันยังไม่
ใช่ใช่
น่าจะอีโก
สี่โกใช่ไหมพี่3 ปีเนี่ย
ใช่ใช่
เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งไข่แต่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งกระเป๋า
ไปไหนกัน
ขอใกล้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 ๆกูหน่อย
วิว
โอ้โห
เอ้ยพี่ใกล้เอาพี่ดิวใกล้เอา
น้ำบะ
นัมบะ
ตรงไหนวะเนี่ย
นัมบะโอซา
ไง
เมืองไอเนี้ยไอ
ก้า
ไอ้ไวตามิล
เมืองที่มันมีไอ
โค
เออเออ
วาตา
ริโกะ
ป๊อกกี้อะเมืองป๊อกกี้อะ
มิวอะไรวะกี้
โคริโกะ
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้คุยโกะพี่ทอยลงล่าง
ลงให้หมดเลยพี่
เฮ้ยยังถูก
เฮ้ยพี่400 ล้านอ่ะ400 ล้านเนี่ยข้างล่างบ้านพี่
400 ล้านคุ้ม
รายได้ตอบแทนคุ้มพี่
เออ
ทำไมมันถึงคุ้มวะ
5%เอง
คือมันเป็นแบบไอ้ไม่อันนี้มันไม่ใช่แบบว่าไอ้อันนี้พี่คืออันเนี้ยมันเป็นแบบไอ้ที่มันได้ตลอดที่มันเพิ่มขึ้นมา
เออ
อันนี้เหรอ
ข้างล่างมันคุ้มกว่าใช่
เออ400 ล้าน 100 ล้าน
อันนี้อันนี้หรืออันนี้
อันไหนก็ได้
ยึดร้านเลย
อันไหนก็ได้ข้างล่างอ่ะ
เออ
แต่ว่าผมว่าเอาพัดดีกว่า
เออเช็ค
เอาพัดก็พัด
เออแล้วก็พาร์ทอีกอันหนึ่งอะพี่คุ้ม
ใช่ใช่ ถ้าอย่างหนึ่งก็ได้ดีพี่คุ้ม เออ
แล้วที่เหลือพี่ก็ใช้หมดเลย 20 ล้าน
ตังค์หมดละพอพอพอไม่ไม่
ที่เหลือพี่ก็เหมา
พี่จะเอาไปซื้อไป
ได้ 10 ล้านเอง
ได้
จะซื้อไอเทม
10 ล้านเอง
ยูไม่ขึ้นหัวใจทำไงดีวะ
อืม
กูไม่เคยยุพี่เขากูเชื่อพี่เขาเสมอ
<laughs>
มึงก็พูดว่าจังเลย
ไปก็ไปก๊อปเงินคนอื่นมาลูกทำงานทำงาน
อะไร
ทำงานด้วย
อะไรวะ
โอ้ได้อะไรอีกอะ
พี่ดิวได้มอนครบ10 ตัวป่ะ
น่าจะ
1 billion
อ๋อโอ้โหนี่1 billion
อ๋อ
คือพี่ได้เงินรวมทั้งหมดอ่ะ1,000 ล้านพี่
พัน
ได้พี่ทำเงินได้1,000 ล้านแล้ว
โอ้โห
ว้า
คนคนนี้
พี่ได้12 ล้าน
เฮ้ย
1,000 ล้านได้12 ล้าน
พี่
อ้าว
เว้ย
ซื้อไปเลยอันนั้นอะ
คือใครล่ะเนี่ย
ไม่ทันได้สัก
แม่งไม่ซื้อ
ซื้อไปแล้วไงซื้อไปแล้ว
ได้มาปุ๊บก๊อปปี้เลยเหรอกู
ไม่เลย
เฮ้ยต้องเก็บในโกะแล้วแหละรอบนี้ไม่ไหวละ
เกมเชียร์เนี่ย
อย่างไกลเลย
ไอ้นะมึงใกล้สุดเลยเพื่อน
กูใกล้สุดที่อะไร พี่ม่อนนุ่นเอ้ยมึงนุ่น
พี่มอนใกล้สุดว่ะพี่
ใจว่ะ
ไอ้นะบอก
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แต่ละคน
ไหนอันนี้36 9
นี่ขายก็ปี
16 12 12
โอ้ไอ้นะคือถ้าเมื่อกี้มึงทอยได้12อ่ะเพื่อน12
9
3อันอ่ะมึงถึงเลยนะ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันมีไหม
ไม่ได้อ่ะ
ก็หกลูกเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นบวกเอาบวกดีกว่าบวกดีกว่า เอ้ยนะของซ้ายย่างของซ้ายย่างของซ้ายย่างของ
นี่ไงมาซื้อเต่าต่อ
ของนี่ไงกูไม่มี
นี่ไงเส้นชัยนี่ไงมีธงอยู่เนี่ยเนี่ยเส้นชัยอยู่ข้างๆมึงเนี่ยธงแดงๆเนี่ย
ใช่ หนำก๊อก
มันเป็นโรงเรียน
ธง อยู่นี่
ไอ้น้อง
อะไรไว้
พี่แค่
ต้องไง
อ๋อนี่กูทำเลย
ผมอยาก
นี่กูทำเลย
โอ้แล้ว
นี่คือว่า
ไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไม่ก็ เดียว ไม่ได้หนูเลยให้19ลูก
ได้ได้ โอ้
เอานะ นี่ชั้นนี้อ่ะโอ้โห
เอาฮอทดอกตุนหนัว
อันนี้คือมันจะให้เต่าผมเพิ่มอีกหนึ่งทุกครั้งที่ตามั้ง
ตุนหนัว
ทุกครั้งที่ทอยอ่ะไอ้น้ามึงก็เอาตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยตัวเนี้ย
มาแล้วมาเราปะ
ใช่
เออ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
มีน้องทอยใหม่ด้วย
รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าว
เฮ้ยใครที่หนึ่งกันนะ
เมื่อกี้ใครวะเมื่อกี้ใครวะ
ดิวขาดิวขาดิวขา
ใครอ่ะ
ดิวขาที่หนึ่ง
สุ่มเดสุ่มเด
ไม่ใช่โว้ย
แรนดอมเลยกดวายเลย
ไม่แรนดอมมันต้องไปกดที่ตัวคนก่อนดิวขาที่หนึ่ง ดิวขาที่หนึ่งโว้ยพี่แป๊บนึงผมไม่มี monster พี่เอามาทำไม ไอคนที่มีไข่อะพี่ต้องไปยิงคนที่มีไข่
กดวายเลยกดวายวายเมื่อกี้กดวายแรนดอมอ่ะ
แกเอาไข่ออก อ่ะได้พี่หาเรื่องเองนะหาเรื่องเองนะ
คืออะไรอ่ะ
หาเรื่องเองนะมันจะทำให้มอนผมหายไปตัวหนึ่งพี่หาเรื่องเองนะเดี๋ยวเจอกัน
ใครมา
พี่มอนหาเรื่องเองนะ
ออกน่าจะออก
ไป
อ๋อ
ไม่ต้องหวังว่าจะรอดพี่
มีคนเข้า
พอใจไหมไม่พอใจ
ไม่ต้องกลัว หนึ่ง
ไม่
ไม่ต่าง
ไม่ถ่ายจากเดิม
ไม่ต่างจากเดิมเลย
ไม่ถ่ายจากเดิม
กินซ่าไหมล่ะกินซ่าอาน่าจะแพงว่ะ
ไม่ถ่าย กินตาไม่รู้ว่าอะไรแต่ตาหน้ากูกินพี่แน่
<laughs>
พี่200 ล้านผมว่าคุ้มนะพี่มันได้ผลตอบแทนที่ดีนะไม่ฟังหน่อยอ่ะ
ยัง
ไม่ฟังหน่อยอ่ะโอ้ในหน้าสังหากู
โวยไม่ให้ใจเฉย
ก็ได้เงินอยู่ดีอะ
ขอบคุณครับ
ทำไมเหมือนทำไมเหมือน
เฮ้ยใช่กลัวนี่จ๋าฮะ
ใจ เหมือนใจไม่มีมอนเลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยพี่ ไม่มีอะพี่คือโดนแบบโดนผลักปิวมาแล้วพี่
<laughs>
กด ถ้าพี่กดเมื่อกี้มันออก6กันนะพี่ถ้าเมื่อกี้พี่กดมันออก6 กันนะ
ได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ถึงว่ะ เอาก่อนแล้วกัน
แต่จะกี่ไอ้เที่ยว
อยากได้น้องมิโกะ
หมดเลยพี่เหมาหมดคุ้ม
เหมาหมดเลยพี่ผมว่าน่าได้อยู่
เฮ้ย
พี่เหมาหมดแบบไม่ต้องให้คนอื่นใช้เลยพี่
เออ
พี่จะเป็นเจ้าแม่อสังหาเลยนะ
เฮ้ย 30M
เฮ้ยพี่อย่าลืมว่าตอนท้ายเขาเน้นคอนเทนต์พี่เอาแบบ
เออคนนึงคนนี้
นั่นแหละเจ้าแม่อสังหา
เออ
อยู่ง่ายกว่าคนนี้
<laughs>
อยู่นะ
กูว่าคราวหน้าถ้ากูขายของกูมาหาพี่เด็กดีกว่าไอพี่ดิวดีกว่า
กูว่าครั้งหน้าเขาไม่อยากจะเล่นกับเราเพราะงี้เลยใจ
ใครมาใครไปใครเข้ามาครับรายงานตัวด้วยครับ
เพราะอะไรวะ ไม่รู้เขาไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้
อือฮึ
ไหนให้อะไรอุ้ยสาม
เฮ้ย
ไฮเปอร์
โอ้โ
เต๋า
ดิส
ฮ
ไฮเปอร์เต๋า ไอ้นายอีเป็นดิ
ต่อไปเราจะเล่นไอเทม
กูไม่รู้นะเว้ยว่าตอนแรกว่าจะอย่างพี่ดิวแต่ว่าพอดีเมื่อกี้มันมีคนทำร้ายกู
<laughs>
กูไม่ตีพี่ดิวไว้ตอนเนี้ย <laughs> เป้าหมายกูมีเพียงหนึ่งเดียว
ไม่นึกว่ามันจะขโมยมิโกะมาได้เลยใช้
เมื่อกี้ใครทำอะไรผม ชัดอัพ
หืม
พี่เบียร์สั่งเสียป่ะ
มอนติแท็บ
ปกติ มีบุ๊กหนึ่งตัว
ไหนก็หาย หายไปอุ๊ยหายหมดเลย
หายไปตัวหนึ่ง
ไม่เดี๋ยว
คือหายไปตัวหนึ่งพี่หายไปตัวเดียวไม่ใช่หาย
อ๋อหายไม่ได้ขโมยใช่ไหม
พี่แย่งไอ้หนอนผมไป
อืม อืมตังค์ต้องตังค์แล้วแหละโอ้โฮ ให้เยอะจัง
อ๋อ กูปวดหัว กูท้อแท้มากในชีวิตกูเนี่ย
<chuckles>
เหนื่อยแล้ว
โอ้โฮไอ้ดิวไปอีก
ตายตายตายไม่เหลืออะไรเลย
มาแล้วครับ อ่า
แตกสลายลงไปกับ
35 9
คนอื่นไม่100 ล้านไกลกูหลัก10 ล้านในบ้า
5 9 มิโกะต้องมาแล้วแหละลูก
มันจะเอ๊ะ กาชามันเกลือเสมอพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยระเบิด
ระเบิด ทำไปได้
ตัวอะไรอ่ะ
อีกแท็กในบิสิ monster by self อ๋อ ถ้าเมื่อกี้เจอแบบไอ้บอสมาพี่มันจะเข้าไปตุ้มใส่แล้วก็บินเลย
เอามาทำไมเนี่ยบอสไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยอาจจะมาอีกรอบไง
ไม่อาจจะมาอีกรอบไหม
อามา
คือตัวเนี้ยมันแบบไว้ตีบอสโดยเฉพาะอ่ะ
แล้วเป็นพระเอกนะวะ
ไม่เราเล่นสั้นๆไงถ้าเราเล่นยาวกว่านี้มันอาจจะมาเว้ยแต่ถ้าเราเล่น 3ปีอะ
ไม่นะผมว่า
เอาอีกรอบ
มันมารอบเดียวตามสถิติที่พี่เล่นนะมันมารอบเดียว
โอ้โฮ
ตอนนี้อาจจะมีสองก็ได้พี่มาคอนเทนต์ให้เรา
มาได้เวลาซื้ออย่างเดียวแล้วตอนนี้
ประเด็นคือของไอพี่มอนแม่งแบบ
ไม่มี
โอ้โฮ
ไปตีบอสแต่พี่
ไม่มีตังค์
อย่างแพงดูดิโอ้โฮ 2B คืออะไรวะ
กี่ billion เนี่ย
สิบร้อยล้านไง
2B ก็ไม่ใช่พันล้านพี่
เออพันล้านพันล้าน
2,000 ล้าน
สิบพันล้าน
2,000 ล้าน
พันล้านสิมา10,000 ล้านอะไรหรอ
ทำไมกูจนอยู่คนเดียววะเหลืออยู่47 บาท
ดูแววแล้วพี่น่าจะชนะแหละเอาจริงแล้วอะนะ
เออ
ชนะไปเหรอพี่ เราไม่สนใจความชนะเว้ยเราสนใจ 2-3เว้ย
เข็ด
ถึงมาแล้วถึงมา
ใช้ ฮะ
เฮ้ย
โบนัสอะไรอีกอะ
อะไร
billion road
ครบปีเหรอ
เฮ้ยเด็ก food product เอ้ยใครซื้ออาหารเมื่อกี้พี่ดิว
ใช่
พี่ดิวอาหารเยอะเมื่อกี้เอาไม่ใช่
ทำไมเป็นพ่อบ้านนะ
อันนี้พ่อบ้าน
ได้อะไรอะ
พ่อบ้านได้ตังค์พี่ไออาหารมันขึ้นราคา
พ่อบ้านซื้อร้านอาหารไว้
<chuckles>
ใช่ใช่พ่อบ้านซื้ออาหารไว้เห็นไหมผมคำแนะนำผมมีประโยชน์ใช่ไหมพี่เห็นไหม
อ๋อ
โบนัสโบนัส
<laughs> ทำไมกูมันดี
เฮ้ยเขาต้องออกจากแถวนี้แล้วแหละ
อันนี้อะไรนะ
ไม่รู้พี่พี่เอาสามเต่าดีกว่าพี่เอาสามเต่าเดิมมาเลย
เอาไปเลย หาเต่าเถอะอันนั้นไม่รู้คืออะไร
เออสามเต่าเดิม
อันนี้ทำอะไรนะยืมเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เป่า
Another
ดูออก
มันน่าจะเป่าทุกคนมั้ง
location
เนี่ยเป่าทุกคนไปไปไป
อ๋อ
Random มั้ง Random
เบอร์เถอะ
กระจาย
เออสามมือ กด
111ฮาเลยนะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
<laughs> โหย111ไม่ฮาหรอกแต่อีกเรื่องหนึ่งฮากว่า
เดี๋ยวนะมีคนดักรอเอาไข่ปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีมามา
อ๋อไปแล้ว
มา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 เออนั่นแหละเฮ้ย
ไม่ได้แค่นี้
เฮ้ยเออนั่นแหละลองนั้นลองนั้นลองนั้นพี่เดี๋ยวผมไป
มาได้แค่นี้ โอ้โห
<laughs> เออรอตรงนั้นแหละ
เอ๊ะ มึงไปหาพี่เขาเหรอ
ทุกคนมีคนตามจองล้างจองผ่านเรา
พี่ครับผมรู้ว่าไข่มันหนักเดี๋ยวผมถือให้นะ
เยอะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวใช่ไหมอันขวาคืออะไรพี่ไปดูไอ้อันขวาที่มันงำๆดิอันขวาที่มัน
ดูหน่อย
กินมอนกินมอน
งำๆไปดูดิ
อะไรอะอะไรเอาเรื่องฟอร์ม
Lay off a worker for ช่างมันเถอะข้ามไป
คืออะไร แดกมอนคน
น่าจะมี
ข้ามไป
ข้างๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเป็นไปได้พี่ลองปะ
จำได้อยู่เนี่ย
อ่า
อ๋อ lay off ผมว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะถอนตัวแบบ monster เพื่อนไปอันหนึ่งอะ
เออเป็นไปได้
เลิกจ้างเลิกจ้างมันเลิกจ้างมีโกดสามตัวไหมพี่
อื้อฮือ
ป้องกันแบบป้องกันสุดๆไม่รู้
อยากได้
เอาแม่งเลย
ก็ต้องลองเออกูไม่ไปแล้วสัตว์
<laughs> มาลองดู
นี่ไง slow up ไอ้ slow up ไอ้อันเตอร์ monster มันจะแดก monster คนอื่น monster เอให้คุณ
เออเราต้องไปแวะร้านขาย item บ้างละมี item ไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไรพี่ร้านขาย item ไม่ว่าพี่แต่ผมขอไว้ขอพี่ก่อน <laughs> ขอไข่หน่อยพี่
เยี่ยม
ขอไข่พี่อะ
เดี๋ยว พี่ขออีกสัก สอง
เฮ้ย
มีนี่อะไรอ่ะ
สามรอบได้ปะ
นี่อะไรวะ
ไม่ผมต้องการของ เอ้ยคุณได้ต้องคุณสามารถแบบไอ้ทอยเต่าได้สองรอบ ไอ้นะไอ้แคทมันหมด
อืม
อืมๆๆๆๆ
แล้วไอ้นะมันเอเนจีหมดเออนั่นแหละเออสวยเพื่อนเออนั่นแหละมึงได้ double เต่า
เออ
คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้มึงแบบสุดยอดไปเลยอะ speed มึงจะแบบว้าว
กูรอมึงใกล้ๆถึงก่อนแล้วกูค่อยเดินกลับมา
ใครอยู่ตรงข้างๆเรากันนะกูไม่ไปถึงหรอกเพื่อนกูจะเอาไข่กูจะเอาไข่
ไม่ถึงหรอก
ปฏิญาณกูแน่วแน่กูจะเอาไข่ถึงอยู่แล้วพี่ใครบอกไม่ถึง
โอ้ 11 9เว้ย
ไหนจ้าอยู่ไหนกันนะ
มีย้อนไปด้วย มีย้อนด้วยเว้ย
อยู่ไหนกันนะ
โอ้โหมันลงทุนเดินย้อนกลับีมาว่ะ
สวัสด พี่
มันไม่เข้าเส้นีชัยด้วยมันลงทุนเดินย้อนกลับมา
สวัสด กูไม่เข้ากูเอาฮา ขวา
กด spacebar ดิ
หรือเข้าไปเลยดีวะ
spacebar ไม่เห็น
ไม่เอากูลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงมานี่
ไม่โดนแดกได้ไงวะเนี่ย
เก่งเก่งผมดิ
ต้องยืนข้าง
คือเมื่อกี้มันกำลังจะแบบมันกำลังจะแดกผมใช่ว่าผมแบบบึ๊บหลบมาพี่ผมผมหลบมา
ๆเร็วไป
มี step ในการหลบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมจู้เก่งผมฝึกมาแล้ว
เออธรรมดาอย่างนี้
โอ้โฮอย่างแพงอะ
5 เยน
ได้
ทำมาเพื่ออะไรอ่ะ
ขายเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยนี้ยังดีเก็บไว้ก่อน
มึงบอกดิคืออะไร
ถ้ากูติดหนี้มันเปลี่ยนเป็นบวกอ่ะ
ฮะ
คือถ้ากูติดหนี้มันจะเปลี่ยนเป็นบวกเว้ย
อ๋อ
สมมุติกูปิดติดแบบ1,000 ล้านกูก็เป็นบวกเพื่อน นี่ไงกูได้แล้ว
ใช่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ถึงว่าทำไมแพง
กูอยากเป็นหนี้จังเลย อยากเป็นหนี้จังเลยกูซื้อของแบบ ซื้อมาก่อนได้ไหม
มิโกะ
กูอยากดูว่าใครใกล้ถึงก่อนเว้ยกูไม่ได้สนใจอะไรด้วยนะกูอยากแกล้ง
เฮ้ยไอ้หนอน อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมเจดิวไง
เดี๋ยวๆๆ
อืม
ไอ้นะดูไปเลยไอ้นะเจดิวใกล้ถึง
โอ้โฮอย่างไกลเลยอะ
มันไกลไปอยู่รอสักแบบสองหรือสามอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มึงอย่าสองสามมาเสี่ยง
ไม่ไม่ไม่
มึงอย่าหลักหน่วยเพื่อน
มันได้มันได้
ไม่มึงฟังไว้มึงฟังไว้ไอ้สัตว์มึงอย่าหลักหน่วยมึงเชื่อกู
ไม่ใช่ตอนนี้เอาง่ายๆมันรู้สึกยังเยอะอยู่
พอมันแบบเลขแปดเลขเก้าเพื่อนเอาเลย
เออได้แปดได้เก้ากูซัดเลย
เออเอาเลยเอาเลย
เป็นนาทีที่
เราไม่เอาชัยชนะครับเกมเนี่ยเราคอนเทนต์เว้ย
ลง
กูถึงขั้นเดินยอมเดินย้อนเนี่ยบอกเลย
ก๊อบปี้ไปแล้ว อะไรเนี่ยอืม
ไม่ต้องอ่านหรอกพี่รู้แค่ว่าใครชนะก็พอ
เฮ้ย ครบ 2ปี
เฮ้ย
เอ้ยจบแล้ว
จบเกมแล้วเหรอ
เหลืออีกปีหนึ่งเหลืออีกปีหนึ่ง
โอ้ยกูสองกับสาม
เออเลย
ปีหนึ่ง
หนูเองค่ะโอ้โหเนี่ยโบนัสอีหวาด
ไง
โอ้ได้ 10
กูได้ 100 กว่าล้าน
โอ้โฮ
item ทำไมทุกคนไปกองกันอยู่ตรงนั้น
ไอ้นะไอ้นะมึงสังเกตอะไรอย่างหนึ่งปะกูอยู่ที่เดียวกัน กูอยู่ที่เดียวกับปีเดียว
ที่เสมอต้นเสมอปลาย
กูทางสายกลางจะจัดไอ้เหี้ยเสมอต้นเสมอปลาย
ทำไมเรามากองจุดเดียวกันได้วะ
เฮ้ยขอใกล้ๆหน่อยครับด้านขวาหน่อยอย่าไปซ้ายมาก
บ้า มันยังไม่นี่นี่มันยังไม่เข้าเส้นชัย
อ๋อยังไม่อ๋อไม่ใช่โธ่
อืมเจ๊อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มันแค่จบปีเฉยๆเฮ้ย
มี3 ปีใช่ไหม นี่
หนึ่งนะพี่ถอยได้สิ
เจดีเหรอเดินถอยกลับมาที่เข้าเส้นชัยดีกว่าเปล่า
คืออะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ
คนถ่าย
ใช้ดูดิ
วาร์ป
<laughs> มันจะเป่าแบบไอ้คู่ต่อสู้อะพี่ไปแบบไปมั่วเออสุ่มมั่ว
ไปมั่ว
ไหนไปไหนกันบ้าง
ไอ้นะไอ้นะ ไอ้นะถ้ามึงอยู่ไกลมึงก็ดูดเขากลับมาเลย
ไหนวะเนี่ย
ไหนไปไหนกันบ้าง ไหนขอดูซิว่าทุกคนอยู่ตรงไหน
กู พี่ด้วย
โอ้ยใกล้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 ๆ โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้
พี่ม่อนอยู่ไกลสุดเลย
ไม่ได้เปลี่ยนไปไหน
เฮ้ยโอ้ย
ไม่เปลี่ยนใจมัน
เอาพี่อยู่ใกล้ๆก่อนอ่ะ
ไอ้นะมึงอยู่ใกล้พี่ม่อน
ไม่
ไม่กูอยู่ใกล้มึงใจกูอยู่ถัดจากช่องมึงช่องเดียว
ใกล้พี่ม่อนใกล้พี่ม่อนมาผ่านไม่ของกูมันเป็นทางผ่านเพื่อนมันมาไม่ได้
เหรอ
เออเออ
เอาหนีตัวเองเดี๋ยวเมื่อกี้
ฟังนะ
ตา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ใช้ทำไมอ่ะผมใกล้กว่าเดิมอีก
ไม่เอาบทพี่
เอาเงินดีกว่าพี่เอาเงินเอาเงิน
เงินเอาเงิน
เงินเงินเงินเออฟังดิฟังฟังดิฟังฟังเออเงิน
ทำไมโหดจังวะ
อืม
ไอ้น้องหมา
เฮ้ยเยอะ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 
มันคือไส้กรอกอะพี่
โอ้
น้องหมาบวกหนึ่ง
อยู่เป็นตัวนี้มันคือหนอนไม่ใช่เหรอ
หมา
หนอน
หมาบวกหนึ่ง
หนอนก็คือเนี่ยคือพี่จะสามารถไอมีเต๋าแบบ
ไม่มันบวกหนึ่ง
หนึ่งครั้งทำได้สองครั้งบวกหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่บวกหนึ่ง
อ๋ออ๋อบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกไอเพิ่มได้หนึ่งช่องเดินเพิ่มได้หนึ่งช่องขอ่แล้ว
ใช
อย่างกวนอะ
เอามิโกะมิโกะเออเออเออ
อันนี้เล่นได้สูงสุด4 คนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
มึงเจ๊ร้อยคนเหรอ
เฮ้ยอะไรอะมีเพลงด้วย
ทำไมเออทำไมมีซาวแบบนั้นนะ
I have a new you guys
ฮะ
can
แซดเลยเลยบัต
เอ้ยมึงได้ของดีมีคน
อ้าว
support มึงอ่ะ
<laughs>
มึงได้28 ล้านเพื่อน
กูได้โหลดมา2 ปีติดไงเขาก็เลยให้
อ๋อ
ได้นะ อ๋อโหล
อะไรวะไม่เห็นเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ที่โหลแล้วได้มีรางวัลปลอบใจ
ไอคนที่หนึ่งอ่ะ shut up โอ้ยนายเยอะมากเลยเพื่อน
สวย
ไอเทมไอเทม สาม
หยุด
สองเต๋า
สองเต๋า
ไงได้หนึ่งได้หนึ่งเพื่อได้สอง
โอ้โหเมื่อกี้ข้างบนมันหกเต๋าไอ้เชี่ยข้างบนหกเต๋ามึงเดินทีถึงเส้นชัยเลยไหมเนี่ย
มันไม่หกเต๋ามันเดินได้แค่หก
เหรอไม่ใช่หกเต๋าอ่ะ
ช่อง
เดินได้หก
หกช่องไหน
บวกหกเหรอ
อืม
อืม อืม
ใครเป็นแกล้งกันหรือเปล่านะ
ว่าเราเดิน
ไอ้มันกดแฟนกูวะ
สองเต่านะคะหนึ่งหนึ่ง
ชัดอัพ
เฮ้ยมาว่ะหนึ่งว่ะ
ไม่เบียน
เป็นเจ็ด
ไม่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 
อย่างน้อยก็มีหนึ่งหนึ่งอัน
มีมอนตรงนั้นแล้วก็เงิน
เอา item ได้แล้วตอนเนี้ยเงินข้างบนเงินข้างบนเงินข้างบน
เอมิน่า
เงินอยู่ข้างบนไม่ไม่ข้างบนนู้น
อุ๊ยจะถึงแล้ว
เดินถอยกลับมา มันมาทางไงนี้ นี่ฮวงจุ้ยอยู่นี่ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอยู่นี้มาตรงนี้ ไม่เนียนเว้ย หลอกเราไม่ได้ใช้จอย
น้อง
นิด
น้องส่วนลด
ส่วน
น้องลดให้น้องส่วนลด
ใครจะเอากระเป๋ามากัด